ให้น้องทำให้ได้ไหมเนี่ย จริงเหรอ โอ้ สุดยอดเลย เดี๋ยว
สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่ที่ เมืองอัสสพรครับ ตอนนี้อยู่ที่ตลาดนัดวันจันทร์ครับ บ้านท่าดอกแก้วหรือตลาดนัด ตลาดอัสสพรนะครับนะตัวเมืองอัสสพรนะบรรยากาศตลาดตอนเช้านะ ผมเคยมีโอกาสได้มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูมาแล้วครั้งหนึ่งนะที่ตลาดนี้นะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าของจะน้อยกว่าเมื่อวานหรือว่าคนอาจจะเพราะว่า ช่วงหน้าฝนแล้วแบบ อาจจะแบบ ฝนตกนะพ่อค้าแม่ค้าเลยอาจจะน้อยหรือเปล่าแต่ว่าคนมาซื้อก็คงยังเยอะอยู่นะ กับบรรยากาศนะดูครับ ปกติไม่ตื่นเช้านะผมอุตส่าห์ตื่นแบบตื่นเช้าเพราะเหตุนี้เลยนะเพราะตลาดนี้น่าสนใจจริงๆนะ ของขายก็เยอะมากแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เรา โอ้น่ากินแต่ว่าเราเป็นวันที่เราจะต้องเดินทางกลับนะครับเลยไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรนะอยู่แบบมี จะทำอะไรกินกันต่ออะไรแบบนี้นะครั้งที่แล้วมาเนี่ยเพิ่งเรามาตรงวันตลาดนะเราได้ซื้อของเนี่ยไปทำกินกันนะ น้องเกสรกับน้องลูกน้ำแต่รอบนี้ว่ามันเป็นวันที่ ตั้งใจว่าจะมาเดินแล้วเดี๋ยวเดินทางกลับแล้วเพราะเรามาอยู่ที่นี่ 3-4 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ่ายทอดบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมดูนะบรรยากาศ ตลาดนะครับนัดที่ อัสสพรนะของขายก็ เป็นพวกแบบ พืชผักนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ของที่ ยังไงนะ มีพริกมีหน่อไม้มี พริกมีอะไรแบบที่เป็น แบบเขาปลูกเองอะไรแบบนี้เอามาขายแล้วก็มีเนื้อสัตว์นะครับ ไม่เจอแบบอ๋อนี่มีขนมด้วย ถ้าเจออะไรแบบน่าสนใจแบบน่ากินเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูกันครับ แบกพุงไปเที่ยวครับ อืม ถูกแต่แบบเราไม่ได้ซื้อไปกินทำอะไรแบบเนี้ย อืม ถ้าเป็นแบบอยู่ต่อแบบมีแบบเพิ่งมาแบบนี้นะ ยังพอจะได้ซื้อไปแบบทำบ้านน้อง หมักอย่าง อันนี้พริกครับ โอ้พริกเหมือนคล้ายพริกกะเหรี่ยงเลย เม็ดแบบใหญ่ๆอะ สีก็จะเป็นแบบออกส้มๆ
หน่อไม้ไล่เนาะ หน่อไม้ทั้งนอกแคม
อืม มีเต็มร้าน อันนี้ปลาเลี้ยงเองหรือเปล่า อ๋อนึกว่าที่บ้านเลี้ยง
แบบปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติ แต่ว่าไม่ได้ของที่บ้าน มันอยู่ในน้ำก็ไปจับมาแบบนี้ อ๋อ เสียดายพี่กลับท่าแขกเช้านี้งั้นได้อุดหนุนพาไปทำแล้ว เมื่อหน้ามานี่ไปทำไป ให้น้องทำให้ได้ไหมเนี่ย จริงเหรอ โอ้ สุดยอดเลยเดี๋ยว
ซื้อซอยก่อนแม่
โอ้โห แบบนี้เดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะให้ น้องปิ้งปลาให้กินแล้วโอ้โห อันนี้ขายเป็นโลเหรอ อ๋อ ขายเป็นโลนึกว่าขายเป็นหัวตัวขายเป็นโลเนาะ โลเท่าใดเนี่ย โล25อ๋อ อืม โลละ 25 เนาะ เออ โล 25 สองตัวนี้ 32 เองนะ โลกว่าๆ ได้สองตัวเลย <laughs> แม่ค้างาม มาถ่ายแม่ค้า รอบหน้านี้เดี๋ยวต้องได้กินปิ้งปลาฝีมือแม่ค้าแล้วนะ ขายปลาก็ต้องปิ้งปลาอร่อยแน่นอนเลย แซ่บอยู่นะ เอ้ย ครับ ขอบใจเด้อ แม่ค้าบ๊ายบายให้หน่อย บ๊ายบายให้หน่อย บ๊ายบาย เขินนะ <laughs> โอ้โห คนถ่ายก็เขินเหมือนกัน <laughs> ตลาดอัสสพรครับ นี่ครับ ตลาดเช้าวันจันทร์เมืองอัสสพรครับ กับเรื่องราวการเดินทางครับ ของแบกพุงไปเที่ยวครับ ตอนเช้าก็แบบเนี่ยนะ เป็นเหมือนกับแหล่งรวมนะ ทุกหมู่บ้านในเมืองอัสสพรเนี่ย เขาก็จะมากันที่นี่นะ ทั้งแม่ค้าทั้งคนซื้อนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นรุ่น เขาเรียกอะไรนะ รุ่นคุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยายกันนะ วัยรุ่นไม่ค่อยมี เพราะว่าไม่ค่อยตื่นเช้ากันนะ <laughs> โอเคครับ กับเรื่องราวการเดินทางครับ แบกพุงไปเที่ยวครับ ร่วมเดินทางไปด้วยกันครับ